ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
สายันจะเริ่มตอนถึงพระเอกหนุ่มดาวรุ่งขวัญเชียร์ปูเพชรบ้านแพง วันเพียงกุศลพี่น้อง เสียแรงรักมากก็เป็นกาฝากยังไม่ชินสายตา อยู่รักกันดีๆยังไม่ถึงปีก็เริ่มมีปัญหา มาจากต้นไหน เธอเป็นใครก็ไม่ว่าแก้วตาเขาคว้านเขาโยนเจ้ามาน้ำตาเปียกหน้าฉันเป็นคนเช็ดเอาเห็นเธอเศร้าใช้ยังเมาว่าน้ำตาเธอตกเยี่ยมองเศร้าเขาสิ หยดน้ำตาเจ้าไปเพียงทนยังมีผู้ร้องรักทำให้สานวลนั้นสิ้นหวังฟังไร เสียได้รักนะเราตกลงกันอุปสรรคไม่กลัวยามทุกข์จะเป็นเพื่อนปลอบใจถึงมันยากไรจนหน้าเมื่อตา มัวเหมือนสายฟ้าฟาดหาเพียงลงตรงกลางใจ ไม่นานเท่าไรเธอตั้งตัวได้เลยทำเป็นเล่นตัว ติดต่อเขา เอาใจเดินเข้ามาพันตัว ปวดร้าวหัวใจทั้งทั่วเมื่อรู้ตัวว่ามีคนมาแซงโดนเขาแย่งคือเอาใจไปแทนหรือเจ้าข้าพี่ทิพย์เป็นได้บ่อีลูไม่ต้นเก่ากลัวสิมาห้ำหูจนเมิดบอกเหมือนแกกับปากแดงใจดำพอยอมมีกินเนื้อเหลือคนต้นวัดใดเด้ดอกสิความใจมันคือจังไม่กาไม่สิ่งแสวง เสียแรงรักเกอฉันมอบให้เธอหมดทุกสิ่งทุกอัน ฝากกายฝากดวงชีวันให้แก่จอมขวัญเพื่อไว้วางใจหวังไว้ยามเจ็บป่วยอาศัยเธอด้วยมากกว่าใคร ใครผู้ร้องเจ้าก็ไม่สนใจมันคืนไม่ได้เพราะเจ้าไปเชื่อเขาโอ้ยตายแน่ๆ เป็นเหมือนไม่แก่ไม่มีร่มมีเงา กาฝากกิ่งไม้ต้นเก่ามันช่างเหมือนเรามีกาฝากกินใจเขาคือไม่ไปเรื่องงานกับเคยง่ายไปเบิดทุกด้านของข้าตั้งแต่ตายตั้งแต่ก่อนตอนเจ้าเป็นคนพายไอ้ยังปลอบประโลมใจบัดนี้ไปนอนา สิเชียพวกเมตตา ตอนเช้า บัดยามกลัว ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากคุณครูพิกกี้ด้วยนะครับ
และอยู่ในโลกนี้บ่มีแต่ดอกเมืองคน มีหลายแนวป่าปนอยู่โลเดอกากวง ละคือแบ่งกันเป็นช่วงดินเดือน ดอกคือว่าเขาพระราชรักษา มาใส่โยกับสมุทรน้ำดอกทางคน มหาสมุทรในล้นคนบอดทองดอกมาเห็น ผาลาดเป็นจอมยักษ์อยู่ทางเมืองพี่ มีคนมาลงเขาจับมันกิน แซ่อร่อยพวกคนสัตว์ตัวน้อยหน่อยมันมา จอย แบนอี ว่าดีน้อง โอ้ยนั่นละนะ พระราชยังให้อาศัยฟังมหาสมุทรห่างดินแดนเมืองมนุษย์กับมหาสมุทรพี่กินปูปลาอยู่ทางนี้บ่มีคนเที่ยวท้องไผลงมาหอดนั้นรับรองได้ว่าบ่ยัง อันตรวิธียักษ์พระราชตั้งถิ่นฐานเบี้ยงบ้างอยู่ฝั่งมหาสมุทรแห่งนี้จับสัตว์หน่อยเสือสิงห์กะทิปลากินเป็นอาหารแต่ว่าโดดๆนั้นสิพี่พวกมนุษย์นาโง่ทั้งหลายนี่ลงกันมาทางเรือวะไปหอจับกินเป็นอาหารอโนช นี่คือจันสุดาพระธิดาที่รักของเรา
เพคะเสด็จพ่อ
พร้อมเสนาอามาตย์บริวารทั้งหลายของเรา ธนมาต ธนมาต
พระเจ้าค่ะพระองค์
ตื่นไปดิ
ตื่นแล้วพระเจ้าค่ะกำลังย่ำหาที่งานไททันป่าวนจุพระเจ้าค่ะพระองค์
มื้อเช้านี้ เราได้สั่งให้เจ้าไปจับสัตว์หน่อยเสือสิงห์ที่ป่าไม่เรา จัดการเรียบร้อยเลยเหรอ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระองค์ตามที่พระองค์มอบหมายหน้าที่ผู้ข้าไปหาจับสัตว์เล็กสัตว์ต่อยกับพวกมนุษย์มานาเมื่อนี้จะเกิดยังขึ้นพระเจ้าค่ะพระองค์ประมาทเลยพระเจ้าค่ะ
อีหยังวะ เริ่มตัววันนี้ยังไม่ได้บอก
ระดับผู้ข้าเนี่ยได้หน้ามักหน้าเสียพระถวายพระเจ้าค่ะพระองค์
มันต้องจังสี่ไหมเจ้าลองว่ามาดู
นั่นก็คือเฟี้ยงกับหยาพระเจ้าค่ะพระองค์ว้ายบังอาจไม่ได้บังอาจพระเจ้าค่ะพระองค์
โอ๊ย เจ้าอยากตายสิ
ไม่ได้อยากตายเลยพระเจ้าค่ะพระองค์
ใจเย็นๆเพคะเสด็จพ่อ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพระเจ้าค่ะ
มันเสียภาษาย่างยากจริง
ขาสีพีกี่เก็บพระเจ้าค่ะพระองค์
พวกเจ้านี่เสียหาเสียเสีย
ขอจัก40ได้บ่พระเจ้าค่ะ
เป็นยังไม่เราบอกว่าสี่ถึงก็
อ้าวดีตัวผู้ขาสี่คนครบจุบับปับผู้ขามันไปแล่นหาสี่คนอยู่หน้าเวทีกับไปแห้งกับตัวพระองค์ ขอให้รู้กันเดียวเนี่ย
ไม่ทราบรู้สึกว่าเจ้าสิบอกถึงใจเราเสียเหลือเกินนะ สิต้องให้รางวัลอย่างสวยงามเลยถูกใจ
บอกถึงใจก็ต้องได้รางวัลกับตัวพระองค์โอ้ขนาดขาพลิกบันไดยังเตะขึ้นอยู่นะพระเจ้าค่ะพระองค์แต่ว่า
เอาละ จะเสียลูกของพ่อ
เพคะเสด็จพ่อ
นี่ก็เป็นเวลาหลายป่าหลายปีแล้วที่พ่อเนี่ยมันไปเยี่ยมยามถามข่าวท่านลุงไก่บัตรเดี๋ยวที่เมืองไกลใจ พ่อว่าเสี่ยวเดินทางไปเยี่ยมยามท่านลุงเสด็จเพราะฉะนั้นพ่อขอสั่งให้เจ้าอยู่เฝ้าเมืองว่างของพ่อดีด้วยเด้อ
ลูกเข้าใจเพคะเสด็จพ่อ ลูกนี่รับรองว่าสิว่าให้มนุษย์หน้าใด กำไก่เข้ามาในบ้านเมืองเฮาอย่างแน่นอนเพคะเสด็จพ่อ
ถ้าเกิดว่ามีผู้มนุษย์นาใดต้องมาแล้วก็จับมันกินให้หมด อย่าเหลือแม้แต่คนเดียวก็จะบอก
เพคะเสด็จพ่อ ลาขวัญเชิญพ่อไทยผู้เป็นใหญ่ตามสบาย ลาหมอนี่ว่ามาทั้งหลายที่เบิ่งแย่งนอแทน เจ้า สิขอจำมาคำเบากดเมืองอยากของเฮา มี ไว้ดอกสุยา
ดีมากลูกหลาน
ละมาบดีมัน ต้อง มานอจนห่างดอกบุญมี และลูกสาวพ่อผู้นี้ก็ใจใหญ่นอกคือ กัน ละฉันสุดาว่ามีวันที่อ่อนแอ แต่หัน ขออัญเชิญเสด็จพ่อออกเดินทางเพคะ
เราจะเอาเดินทางไปที่นี่แล้ว
กระทาเป็นเช่นนั้นก็ขอเชิญชวนพระองค์ทรงสวรรคตพระเจ้าค่ะ
โอ๊ย ออกเดินทางออกแล้วมัน จะเศร้า
ของคิดน้ำนุ่มบาบอไทยทันนี่พระเจ้าค่ะ ไปออกเดินทางพระเจ้าค่ะพระองค์ ผู้ฟังเอ๋ยหลังจากนั้นพระละลานจากหายได้ออกเดินทางไปหานุ่มที่เมืองไกลจากที่ท่านที่เป็นไปแบบไหนติดตามในทางตอนต่อไปได้เลยทาน
ละขอ อย่ามีเว้นตอง สิมัวมองอย่ามา ผ่าน ลูกวอนบานลงจอนเจ้าเบิ่งแย่ ละสาธุสาธุสาธุเด้อ ผู้แก้ว ให้แยงสองประไก่สี พระผู้มีโซนขอเข้ามาวันพาเจ้า ลูกมาวานล้านมาเป่าหงบรมกุมกราบใส บารมีพ่อพระไสยผู้ลือเรื่องกระเดียวป่าที่พาไทยทรงพอ ละนุ่มสีสะเกตมา พร นุ่มสีเกตมาพรวอนพ ให้นำสู่ ใส่เอ็นดู ชีวิตให้สุขี อย่ามี หอน จวดสลา กราบวันทาเทวเทียนบูชาของบารมีกราบลงสามทีคนทำดีพ่อจงคุ้มครองช่วยดลบันดาลให้สุขสดใสไปละหองเป็นเลือชื่อเสียงดังก้องไม่เป็นสองหรือเป็นรองใครจากคนลุ่มลำน้ำโขงยังกัดสมดิ้นรนเรื่อยมาลำบากนักหนาขอบุญญาหลวงพ่อพระไตรลูกหลานมาขอพรวันนี้กลับจากปัญหาไกลวันนี้พ่อจงอวยชัยไอ้หนุ่มสีเกตนั้นจง เจริญ โอ้ยเดนะนี้จากวันป่าไว้ป่าดาไปนามาเสียงมาไปเสียงก็ไม่จะไปร้องรำหลังกำแพงย้ำอย่างแก่แน่นดังในอกตรงละกำลังเพชรละบอยเห็นข้างแกงและดูบางจะไปบางบาบอยลูกจะค่อยบาละมีมาติดยังสู่บาเศร้าวันพอเจ้าไอ้โซ่ทรงสมัครไอ้ดองดังเป็นหิตติดตามน้ำเนินอันเชิญพ่อองค์สุรีที่สถิตมิ่งเมืองน้องคายผู้เกียรติมาลายน้องวันไหนได้แช่เชิญคนขาวพ่อยังประเสริฐสุขเลิศผู้คนเรื่องน้ำนี้เป็นสีผู้เมืองงามประเดืองดังใจไม่เบาองค์หลวงพ่อพระไตรวัดโพชัยใกล้ไกลก็ลือเป็นที่ยึดถือสุขดวงใจสองฝั่งไทยลาวเรื่องติดริมฝั่งโขงเมืองน้องคายไม่เคยโศกเศร้าวันนี้ช่วยที่วัดเจ้าช่วยนำพา ลูกช้างดู ไอเธอ โอ้ยแล้วน้ำฟังมาที่ตั้งใจยังมีความดียังอยู่บนพระลามีก็ใส่อยู่ไอ้สู้คำไอ้เดินอย่าอยู่เสียใจผลงานลูกอีสานตัวจริงไอ้ดีแน่ดูบ้านที่นี่สักละผลงานชุดใหม่ยังสดใสมาเล่าสาวหน่อยค่อยเจ้าเบิ่งแง่อย่าได้แรงเสียใจสักไอ้สาลีจังไอ้พอปะใส่น้ำลูก พอประใส่ ให้สู้คำ ขอบคุณครับ จากคุณตักอัครพัฒน์สารงานกระลำตอนนี้พระเอกกลุ่มต่อไปนักสุรศักดิ์เพชรบ้านแพง เอาลูกขึ้นก่อนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ คนโสดขอเสียงเลยแล้ว ความเป็นจริง นั้นเป็นสิ่งไม่ตายเรื่อง
องใจให้กันห้ามกันละน้อรักก็บอกคิดถึงก็บอกอายเห็นบอกตกหลุมหักเจ้าละน้อบอกที่ต่อให้ใจตรงกันความสัมพันธ์คบกันก็มาเนิ่นนานห่างไกลกันทุกวันส่งไลน์ไปหาคอยถามไทยกินข้าวเราไปคือใจสั่งมาใจก็บอกไอมาสาพูดออกมา รักมาตรง ตรง ขอบคุณพี่แม็กซ์นะครับ ลงใจไว้เธอมาใจโดนแล้วบอลงใจไว้เธอมาใจก็โดนแล้วบอบอกแต่รอคำว่าจากเจ้าให้เธอบอกเด้อนะฮักไอ้บ้างก็บอกแน่เด้อสาวเป็นแฟนกันน้องก็แทนใจเธอ ยอมรับสาว่าตายสารภาพหัวใจอย่ามัวแต่เก็บอาการใจคนยุ่งมันวุ่นอยู่ทุกวันอยากได้ยินว่ารักกันมาตั้งความฝันร่วมกันสองเรา ว่าเอาสาโนว่าตายอย่าให้ท่าโดดลายมันคือใจของการตัวของทั้งหัวใจไอ้บ่มีไปไว้เพื่อสำรองผู้เดียวแค่แก่นคือน้องตัวเขารับรอง ให้ คำยืนยัน ฮักกันก็บอกกันเด้อละ ฮักกันก็บอกกันเด้อละคนตาเข้าห้องเราไปบอกค่อยๆข้างหูกันไอ้เดินอาวีสิโรบอกสนอบอกไอ้สนอบอกสนอบอกไอ้สนอ หัวใจ มันรอ แต่คำนั้น ขอบคุณครับ
สายันกำลังต่อปีนางเอกสาวประจำทีมงานแต้วสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
แตงโมสาลีมาแล้วเด้อจ้า แตงโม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 ลูกโตโตรสหวานรับประทานถูกอกถูกใจแตงโมจินตลามาใหม่แตงโมจินตลามาใหม่ผลิตใหม่เนื้อแดงเนื้อมันวันนี้มาขายราคาไม่แพงวันนี้มาขายราคาไม่แพงเอาไม่จิ้มไม่พี่จ๋าเอาไม่จิ้มไม่พี่จ๋าแตงโมจินตลาเปิดบางเนื้อแดงเอาไม่ขายให้ไม่แพงเอาไม่ขายให้ไม่แพงเนื้อแดงเนื้อแดงเดี๋ยวให้ พิสูจน์เลยพี่ไม่ได้ไม่เอาเงินพิสูจน์เลยพี่ไม่ได้ไม่เอาเงินทำเงินทำมองไล่เจ้าทำเงินทำมองไล่เจ้ามาซื้อเอากับไข่นะพี่ให้กินฟรีแล้วจังค่อยซื้อ แล้วจังค่อยกินท่านได้กินเบิ่งแล้วก็หัวก็แล้วกินแล้วไม่สวงบ่ต้องห่วงของจริงแท้ๆเอาแม่แค่แค่มองลูกหนึ่งไม่พอสองลูกหนึ่งไม่พอสองลูกสองไม่พอสามสี่ห้าจะเลยพี่ยายาก็ว่าก็มูน้องก็บอกตามตรงหากตกลงให้พี่ไวๆอย่าช้าคนอื่นเอาไปแต่เสียใจนะพ่อเอาบางแต่เสียใจนะพ่อเอาบางส่วนบางบางทาง ในเนื้อบ่พูดว่าเสียบ่เน้นบ่นอมาคือเอาแล้วอยู่ในหน่อยหน่อยน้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 อยแตงโมไปละแม่นบ่แพงเอารถพี่สีล้อลอยหนึ่งเนื้อตึงตึงสีแดงใจวายอย่าลูกอย่าบ้าเอาแมว เอาเมียพี่ ลูกหนึ่งไม่พอเอาสองลูกสองไม่พอเอาสามสี่ห้าเชิญเลยพี่อย่าเพราะว่าพะวงน้องขอบอกตามตรงหากตกลงให้พี่ไวๆอย่าช้าคนอื่นเอาไปจะเสียใจนะพ่อเอาบางจะเสียใจนะพ่อเอาบาง อย่าบางบ้าทางในเนื้อบ่พูดว่าเสียบ่เน้นบ่นอมาคือเอาละอยู่ในหน่อยหน่อยน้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 อยโอ้ไปละแม่นบ่แพงเอารถพี่สีล้อลอยหนึ่งเนื้อตึงตึงสีแดงใจวายอย่าลูกอย่าบ้าเอาแมว เอาเมียพี่ ขอบคุณค่ะ
สายงานจะรับต่อถึงนางเอกหนุ่มขวัญใจดาวรุ่งไหวชยางอุ๋งเพชรบ้านแพง
เอามารับกันต่อ อยู่โรงไม้ต้องแบกไม้ขึ้นรถ ตัวในยศส่งลูกค้าลูกค้า แอบรักสาวพ่อไม้มัน ตอนพักเที่ยงน้องกับพี่เจอกัน โรงทอนั้นมันอยู่ไม่ไกลโรงไม้ หนุ่มโรงไม้รักไม่นายเลยน้องสาวโรงทอก็รักไม่เต็มใจหนุ่มโรงไม้ไม่มีเงินก่อนใหญ่ แอบรักน้องกลัวจะนอนร้องไห้ กลัวใครๆมายังผู้สาวโรงทอ หนุ่มโรงไม้โอ้ยหนุ่มโรงไม้ น้องเกใจหน้าผากนั้นไม่พอหนุ่มโรงเขายังไปใจคอหนุ่มโรงเขารวยเลยเป็นต่อแอบรักสาวน้องพ่อและสาวสกาดู เสียแห้งหล่นโอ้ยแห้งหล่นสาวน้องพ่อสาวบายโอ้พี่เอ๋ยบอกคิดว่าสิพายเป็นไปได้จังได้ ยืนแบกไม่ โอ้ยแบกไม่บ่อยากยังอายคนน้ำตาดินเต็มถนนพอนุ่มร้องกึ่งแย่ หนุ่มโรงไม้ไผ่ระบงเป็นแผล ลาเท่าแก่จะกลับท่าสะแบงใกล้ถึงวันสาวโรงทอก็แต่ง ให้ของขวัญเจ้าสาวเป็นปลายแดง ช้ำใจให้นุ่มโรงไม้พาย รัก โอ้หักเล่นจะกำเป็นอย่างดี โอ้หักเล่นจะกำเป็นอย่างดี แน่นางเอ้ยเขามาขับแท็กซี่ได้ติดทางข้าเศร้าเขาเลยต้องเข้าลงไปพอตกนะแอบรักสาวตาว่าอาจที่อยู่โรงทอนั้น ปันใจให้ ใจให้หนุ่มลกกึ่งรูปรอสาวลงท่อหลอกอาย สิตายนะ ดักเย็นกับมีเว โอ้ยน้อยนั่นละเด้อ ขอบคุณครับ
สากันกับลำตอนที่สองพระเอกหนุ่มดาวรุ่งน้องอาจูนพัสกรน้องกดรังสิมันเพชรบ้านแพงขอเสียงคนโสดดังๆได้แล้ว ผู้ใดโสดไทยท่านบางหัวเรายินดีต้อนรับดังๆใจที่สุดในขอนแก่นเลย
ใจจังมาเจอแม่ห่างกระจังเต็มตาหล่อนนั้นนะอายุเอามันก็ไม่เกิน22หน้าตาท่าทางก็ดีแถมมีเสน่ห์เป็นของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
จับจะจับใจมองใดแล้วก็ดูว่าไอมือไฟตกไล่แหลกลาจับไฟนำมันโคหักลายเลยแม่ห่างมาหักเสน่ห์เทพบอกสาวๆนักเรียนบอก
แม่ห้างเจ้าเจ้าบอกสาวๆนักเรียนบอก คุณหมอเธอบอกก็ตามมาสมัย คนงามทำเพียงปืนที่แม่กับตามวันนั้นมาตาเดิมเดิมแล้วตั้งกันเลยเพื่อเราได้บอกจะพอมาเป็นตาหาหากใจหากใจไปก็พอฟังได้น้องไอ้บังเสยแม่ห่าง
เด็กคนที่คุย ว่าสวยๆไม่รู้ว่าถูกกับคนในน้องไม่เย็นที่เป็นแม่ห่างแต่พอได้ห่างเพื่อนกันพอตกงานก็คงบางพอต้องมีน้องก็เลยนิยมนิยมนิยมแล้วพี่แสนนิยมอยากเลยอยากรู้อยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างสมแม่ห่างเป็นเท้าตาลมเป็นหนึ่งในล้านเพื่อเราเจ้าตาถึงมีรักที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาก็มีบ่มีปัญหายังเลย หากเลยออกมาสาวแม่ห่างจากพี่ดาอีดีอีลีเดสุภาการนั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการว่าถึงจ้าถึงจ้าถึงจ้าจ้าจ้าถึงจ้าถึงจ้าถึงจ้าจ้าจ้า รถไต่มาไล่คนกระทำตามันบ่พันกะตามมันบ่หันสังกัดบ่ไว้จองเปียกคนชี กับแม่ห่างสเลว ผู้พิกกี้อยู่ไหนจ๊ะ อยากได้อยากพูดอยากลองอยากจะเป็นผู้สร้างสมแต่หากผมสาวตาคมเป็นหนึ่งในล้านสลับแก้วตาถึงมีลาที่ผ่านมาบ่มีปัญหาใดๆปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย